สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดู เขาตัดต้นไม้กันนะคะ มาเบิ่งเพิ่นรื้อที่ค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดสวนเด้อบัดนี้ รื้อที่เอาต้นไม้ออกเฮ็ดสวนนะคะพี่น้อง รถแมคโคร เพิ่นสิเอาออกปลูกบักอึว่าซั่น อันนี้ก็เป็นป่านะคะ ตรงนี้ที่เป็นป่าที่เหลืออยู่เป็นที่เฮานะคะ พี่น้อง ยังทันได้เอาออกนำหมู่นะคะ หมู่นั้นเขาเจ้ารื้อที่เบิดแล้วค่ะ เขาเจ้ารื้อออกไว้ ปลูกต้นไม้นะคะพี่น้อง ปลูกบักอึ บึ้มบึ้ม อยากรื้อออกอยู่เด้ เห็นเขาเจ้ารื้อออกแล้วก็แปนแปน รื้อออกแล้วก็แปนแปน เอาไว้ถ้าปลูกต้น ปลูกสวนเป็นตางามคักพี่น้อง แต่ก็ใจหนึ่งก็เสียดาย แต่ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ดสวนนะคะ อันนี้ต้นบาก ต้นบากว่าซั่น กำลังออกดอกเลย ตาน้อยจูงงัวมาแล้ว ไปกันจ้าทุกคน เข้าบ้าน